รู้ก่อนเลือกใส่ ทำไมใส่เลนส์ Progressive แล้วต้องปรับตัว แม้เลนส์ Progressive จะมีข้อดีมากมาย แต่ผู้ใช้ส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาปรับตัวในช่วงแรก เนื่องจากสมองต้องเรียนรู้การใช้สายตา ผ่านเลนส์ที่มีการไล่ระดับค่าสายตา โดยเฉพาะการปรับพฤติกรรมในการมองสิ่งของรอบตัว เพราะเลนส์จะมีภาพวูบวาบขณะเหลือบมองผ่านเลนส์ด้านข้าง เช่น หากต้องการเห็นภาพวัตถุด้านข้างได้ชัดเจน ต้องหันหน้าไปมองวัตถุนั้นตรงๆ นอกจากนั้น บนเลนส์ยังมีการไล่ค่าสายตาเรียงกันจากบนลงล่าง จึงต้องมองผ่านโซนที่กำหนดไว้ เพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจน ผู้ใช้เลนส์ Progressive ควรใส่แว่นเป็นประจำ เพื่อปรับสายตาให้ชิน ซึ่งจะปรับตัวได้ช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับค่าสายตาที่ถูกต้อง ค่าพารามิเตอร์กรอบแว่นที่ได้มาตรฐาน โครงสร้างเลนส์ Progressive ที่เหมาะสมกับค่าสายตา ร่วมกับการปรึกษาและรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาอย่างสม่ำเสมอ การเลือกตัดเลนส์ Progressive ที่ได้มาตรฐาน เป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลต่อการปรับตัว ซึ่งทางร้านแว่นตาออร่า พร้อมให้บริการดูแลตรวจวัดสายตา และแนะนำอย่างครบถ้วนค่ะ